เสนอ
ศึกเจ้านักกิน
สนับสนุนโดย โลตัส
กลับมา ช่วงนี้นะครับก็กับรายการ ศึกเจ้านักกินนะครับ ตอนนี้ก็ครบรอบ4แข่งขันวันนี้เลยนะครับวันนี้ก็ ด้วยนะครับติดตามชมรายการ ศึกเจ้านักกินนะครับตอนนี้นะครับ ว่าตอนนี้นะครับอย่างวันนี้นะครับวันนี้ก็นะครับวันนี้ก็ถึงกันแล้วว่าในวันพุธว่าในวันพุธหน้าในวันพุธนี้นะครับอย่าพลาดชมนะครับอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนด้วยนะครับ เปิดแผนไฟวันนี้นะครับวันนี้ก็นะครับขอ เชิญเงินล้านบาทจากโลตัสนะครับตอนนี้ก็นะครับขอให้ด้วยนะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับนั่นก็คือ เขาก็สิกันนะก็ขอให้สุดขึ้น1 ล้านบาทจากโลตัสนะครับตอนนี้ขอบคุณกันด้วยครับและสำหรับผู้ชมกันที่ก็ ว่าลึกประกอบกัน หาดูก็ หาเป็นกันแต่ก็ว่าหันไปกันครับวันนี้ก็จะไปใน ขอกันมาเรื่อง ว่า1 ล้านบาทนะครับ
มันฝรั่งกอโปเต้ คนเดียว เขียว โปเต้ ราสวรรรา ฟิชโช ราไม่ชอบ คนชอบ มามีสิลูกรา มาม่า มาม่าอร่อยดี มีคุณค่า มันฝรั่งแผ่น กรอบกรอบ ชโย ยีโอเบีย ถูกคอ ถูกใจ ข้าวกรีกุ้งคราสมิลัน กรอบเต็มรส สุดจากทะเล เครื่องอากาศ ไดกิน ขนมเวเฟอร์เพื่อกล่อง ช็อกโกแลตรา เป็นแป้ง สบู่ ลัส สไตล์ไวท์ไวทูเนอร์ สนับสนุนโดย โลตัส รถสนับสนุนเงินรางวัล
ให้ไปอะไรดี เอาล่ะมันฝรั่งแข็งกรอบกรอบเลยนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้ รับชมกันแล้วก็มันฝรั่งแข็งกรอบกรอบนี้กันเลยนะครับมาดูนะครับโอ้แป้งแป้ง ปุ๊บนะครับตอนนี้ มาด้วยนะครับแล้วก็ด้วยนะครับ มาม่านะครับอร่อยนะครับอร่อยจริงอร่อยดีมีคุณค่านะครับนะครับโอ้แป้ง แป้ง โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมากครับเยี่ยมมากครับนี่ครับด้วยนะครับ มากนะครับ นะครับมาเลยครับไปเลยครับ เอาล่ะเราสวรรค์ทราฟิโตนะครับตอนนี้นะครับ นี่เลยครับ ด้วยนะครับไปกันนะครับออกแป้ง แป้ง โอ้ยทันแต่เลยก็มาถึงอ่ะ เฮ้ยใจจะขาดแล้วเอ้ยใจจะขาดแล้ว เอ้ยนะครับ ด้วยนะครับ นั่นนะครับ แล้วก็จาก แล้วครับ สุมิรัสแม่ง อะไรครับอะไรครับ อะไรครับได้ไว้เนอร์แป้ง อะไรครับ นะครับฮัลโหล โนเกียแป้ง อ๋ออะไรเนี่ย ด้วยนะครับนั่นมันอะไรที่แป้ง อะไรครับ ดูนะครับ ดูก็เป็น100%แป้ง อะไรครับเพื่อนทำไม่ออกเลยนะครับมันฝรั่งเกาะโปเต้แป้ง โอ้อะไรครับหาไม่ออกนะครับอะไรครับหาไม่ออกเลยนะครับแล้วสุดท้ายก็ต้อง เพื่อนมีที่มีรันแป้ง หาไม่ออกเลยนะครับตอนนี้ครับ ด้วยนะครับและ ด้วยนะครับ เดสนาเครื่องอุปกรณ์นะครับตอนนี้ แน่เลยนะครับเดี๋ยวเรามาติดต่อกับรายการ ศึกเจ้านักกินครับ เสนอ
ศึกเจ้านักกิน